กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เนาะแล้วก็ เอฟ ซี เบิดสุขุทุกคนเด้อจ้าบ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อยู่เมืองนอกนำเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องของสาวลาวสาวสะหวันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวลาวก็สิมาเว้าอัน สู่พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะว่าก่อนที่สาวลาวสิมากรุงเทพนี่ตอนเฮาอยู่บ้านเนาะพี่น้องเนาะตอนเฮายังน้อยแน่นี่แบบว่าเฮาเฮ็ดหยังแน่เนาะอยู่บ้านเนาะแล้วก็ครอบครัวการเป็นอยู่ของอันสาวลาวนี่เป็นจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คืออย่างครอบครัวสาวลาวเนี่ยก็คือว่าอันทุกข์ยากอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยอันตอนอยู่บ้านนะ เรียกว่า ทุกข์ยากจั่งใดคือแบบทุกข์ยากอีหลีข้าวบ่มีกินเงินบ่มีใช้นั่นนี่นะเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าคืออย่าง ตัวอันสาวลาวเองก็เป็นลูกคนลูกกกเนาะพี่น้องเนาะหรือว่าลูกคนโตคันแน่ว่าอันเพิ่นเอิ้นในแบบทั่วไปก็ได้ แบบว่าเราก็ต้องแบบ รับภาระแบบหลายกว่าผู้น้องหั้นนะในนี่คืออย่างเราก็แบบ พ่อแม่เราก็ อยู่บ้านก็เฮ็ดแต่ไร่เฮ็ดแต่นาเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เฮ็ดหยังเนาะคืออย่าง มีหยังก็คืออย่างเราหาอยู่หากินก็หากินตามฤดูกาลเนาะพี่น้องเนาะคืออย่าง เพิ่นมีงานจ้างหยังนี่เราก็ไปเบิดพี่น้องคืออย่างเพิ่นจ้าง โลกาบ่หรือจ้างอิหยังตามต่างๆเพิ่นสถานที่ต่างๆที่เพิ่นจ้างไปหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเราก็ไปว่าซั่นจ้ะตั้งแต่จื่อความได้เนาะพี่น้องเนาะซั่นจ้ะที่เฮ็ดเวียกได้ว่าซั่นจ้ะ นับเข้ามาใกล้ๆหาผมพี่น้องก่อน แล้วก็อัน คืออย่างเขาจ้างหยังก็ไปเบิดหั้นนะพ่อแม่พี่น้อง แบบเราบ่เกี่ยงเงินเลยนะว่าซั่นจ้ะแบบว่าเราถูกเด้แบบว่าคืออย่างอันผู้เขาจ้างเขาก็รู้ได้ว่าเราอันต้องการเงินเนาะเขาก็คือมาหาเรือนเอาซ่านไปแล้วว่าซั่นจ้ะ คืออย่างจ้างไปก็คืออย่าง เบิดแนวจ้างแล้วก็นี่เลยพี่น้องเอ้ยหาขุดกระปูขาย ขุดกระปูขุดกบขุดเขียดแล้วซั่นจ้ะพอได้อัน กินไปอัน ประทังชีวิตไปแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะ ขุดกระปูเก็บผักคืออย่างอาหาเก็บ เก็บผักเก็บหญ้าขายเนาะพี่น้องแบบว่าฝากนำแม่ค้าเพิ่นน่ะนะ ฝากนำแม่ค้าเพิ่นก็บ่ได้หลายดอกพี่น้องเอ้ยพอได้แต่อันซื้อหมักพริกแป้งนัวว่าซั่นซะ สิว่าในนั้นแหละพอได้ซื้อหมักพริกแป้งนัวนี่ก็คืออันถูกหลายคืออย่างเรือนซานของอัน ตัวสาวลาวเองก็แบบ สิว่าได้ใดแหละ แบบเถียงนาแหละพี่น้องคืออย่างตะกี้ก็ได้ แบบเถียงนาแล้วก็ คืออย่างเฮาสิมุงหญ้าเนาะพี่น้องหญ้าเฮาก็สิไปเกี่ยวเอาอยู่ดงอยู่ป่าแบบเป็น เป็นดินของอันเฮาเองอันนี้นะที่ว่าปลูกไว้บางคนเขาก็ปลูกไว้ซื่อๆเขาบ่เอาเขาก็ให้เฮาไปเกี่ยวแล้วเขาก็แบ่งเอาในนี้พี่น้อง แบบว่ามุงหญ้าแล้วก็อันคืออย่างอันผากับผาไม้เหี้ยเนาะพี่น้องเนาะ ผาไม้เหี้ย ปัจจุบันนี่ก็คือสิบ่มีแล้วเนาะพี่น้องเนาะอันนี้ว่า พื้นเรือนก็คืออัน ผ้าหั้นนะพี่น้องคือแบบเพิ่นเอาแบบคืออย่างไม้ไม้สังไพบ่ค่อยรู้จักเนาะไม้สังไพบ่หรือว่าไม้อัน ไผบ้านนี่เพิ่นมาซับๆๆเป็นนิ้วนะพี่น้องแล้วก็เอามาปูเนาะพี่น้องแบบนั้นนี่แบบเพื่อนของสาวลาวเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าทุกข์แฮงพี่น้องเอ้ยว่าซั่นซะ คืออย่างตอน สาวลาวจื่อได้เนาะแบบว่าอัน จื่อได้ครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องแบบ แบบว่าเราก็พอจำความได้หั้นนะแบบ ตอนนั้นแบบว่าบ่มีข้าวพี่น้องบ่มีข้าวกินเนาะ บ่มีข้าวกินแบบไปขอข้าวอันแบบว่า ไปขอข้าวเจ้าในอันในเรือนข้างๆนะพี่น้องซั่นซะแบบว่าในข้างเรือนเขานะเอามาเอามาเป็นแบบว่าข้าวต้มแบบคืออย่างของเมืองไทยเอิ้นข้าวต้มแบบข้าวต้มกุ้ยนะพี่น้องซั่นซะแบบนั้นแต่ว่าอันคนลาวเขาสินิยมกินข้าวเหนียวหลายกว่าเด้พี่น้องซั่นซะไปขอข้าวเขามาต้มพี่น้องเอ้ยความทุกข์ความยากบ่ให้ว่าแด ยังจื่อภาพนั้นแบบติดตาติดใจเลยพี่น้องเอ้ยว่าซั่นถ้าเราขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> แบบมันฝังในหัวใจเราแบบให้เราแบบ คืออย่างพอเรามาเมืองไทยก็เฮ็ดให้เราแบบ มีหยังแหละแบบคืออย่างมีแบบสู้อิหยังหั้นนะพี่น้องแบบว่าเราคือเห็นความทุกข์ความยากตอนนั้นน่ะแบบมันเราผ่านจุดนั้นมาแล้วแล้วเราบ่อยากอัน กลับไปแบบนั้นอีกหั้นนะพี่น้องว่าซั่นซะสาวลาวก็พยายามมันแบบเก็บเงินเก็บคำเนาะพี่น้องเนาะคันแนวว่ามากรุงเทพว่าซั่นซะ มันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่เฮ็ดให้สาวลาวว่าเราอยากมากรุงเทพนั่นนี่เนาะเราสิหาเงินนั่นแบบสร้างเรือนให้พ่อให้แม่นี่เนาะพี่น้องเนาะว่าซั่นซะ คันแนวว่าเว้าเรื่องความทุกข์มาหลายก็คือมีหลายกว่าหั้นอีกพี่น้องเอ้ยว่าซั่นซะ แต่ว่าเรานั่งเว้าเบิดมื้อก็บ่เบิดพี่น้องว่าซั่นซะคันแนวว่าความทุกข์ความยากของอันสาวลาวนะว่าซั่นซะ ผู้ใดก็คือสิอัน คือกันอยู่ดอกว่าซั่นซะคันแนวว่าแบบบ้านเราเป็นอันนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้สาวลาวตัดสินใจมาหาเงินอยู่กรุงเทพเนาะพี่น้องว่าเออแม่เราอยากไปหาเงินอยู่กรุงเทพเนาะว่าซั่นซะเพื่อแบบว่าสิไปหาเงินมาอันเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานแล้วก็ส่งให้พ่อให้แม่เนาะพี่น้องเนาะ สาวลาวก็เลยตัดสินใจมากรุงเทพเนาะจ้ะเนาะมากับคนอันรู้จักข้างเรือนนั่นแหละ แบบเพิ่นไปอยู่หั้นแล้วเพิ่นพามาเนาะซั่นซะ ก็มาตอนอายุสิบประมาณได้สิบห้า สิบหกนี่แหละพี่น้องเอ้ยว่าซั่นซะ สิบห้า สิบหกก็มากรุงเทพครั้งแรกเนาะอันเฮาก็บ่บ่รู้จักไผหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ ก็เด็กบ้านนอกเข้ากรุงเนาะ คืออย่างมาเฮาก็ได้เฮ็ดงานเดือนแรกพี่น้องเงินเดือนเดือนแรกของของสาวลาวก็พันห้าเนาะพี่น้องเนาะพอได้เงินมาก็อัน ฝากไปให้พ่อให้แม่แหละเนาะพี่น้องเนาะ คืออย่างเดือนแรกพ่อแม่ก็ยังบ่ทันได้อยู่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็ต้องฝากไปอันใช้หนี้เขาเพราะว่าตอนเรามาเราบ่มีเงินเราต้องอันไปยืมเงินเขามาก่อนเนาะพี่น้องเนาะแบบเพื่อเป็นค่ารถค่าลางเนาะพี่น้องเนาะ ก็สองสามเดือนผ่านไปก็ยังก็ใช้หนี้เขากับ คืออันยืมชาวลาวนี่ยืมมา สามพันเนาะพี่น้องเนาะเราก็ใช้ไปอันเขาก็บ่ได้ว่าสิเอาบาทเดียวเนาะพี่น้องเนาะแนวเราก็เงินบ่หลาย เขาก็ใจดีอยู่เนาะพี่น้องผู้อันเพิ่นให้ยืมมาก็ได้เนาะ และหลังจากที่อัน ผ่านไปก็เฮ็ดงานไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ยจนแบบว่า สาวลาวได้ก็มากรุงเทพก็เฮ็ดงานหลายบ่อนเนาะพี่น้องเนาะก็เปลี่ยนกับ เปลี่ยนบ่อนไปอันเรื่อยๆบางใดมันอันเฮาอยู่บ่ได้บ่หรือว่าเฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็ ขอลาไปเฮ็ดงานอื่นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิมีอันช่วงหนึ่งที่สาวลาวเฮ็ดเฮ็ดงานบ้านเนาะพี่น้องเนาะเงินเดือนนี่ห้าพัน ห้าพันคือแบบ หลายแฮงเนาะพี่น้องเนาะห้าพันเมื่อคราวที่ว่า อ่า สิว่าจั่งใดล่ะสิบปีขึ้นหลังก็คือว่าหลายบ่หรือว่า เจ็ดแปด ปีเนี่ยสาวลาวก็ซื้อบ่ได้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ห้าพันก็คือแบบโอ้แบบงานบ้านกินอยู่นำเขาเบิดเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าเราก็มีกำลังใจเนาะคือ ได้เงินเดือน ก้อนแรกมาพี่น้องห้าพัน คืออันโอนให้พ่อกับแม่เลยเบิดเลยห้าพัน แบบนี้นะพี่น้องก็เฮาเพราะว่าเฮาอยู่กรุงเทพเฮาก็บ่ได้อัน ใส่ใจอีหยังเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็อันอยู่นำเพิ่นแบบกินนำเพิ่นเบิดเนาะพี่น้องเนาะงานบ้านเนาะ จนนั้นเฒ่าแก่เพิ่นถามว่าเจ้าบ่เก็บไว้ใช้แหน่บ่เนาะพี่น้องเนาะว่าซั่นจ้ะเฮาก็ว่าเฮาก็บ่ได้อันสิเอาไว้เฮ็ดหยังเนาะเฮาบ่ได้ซื้อหยัง ก็บ่ได้ว่าสิอันเก็บเนาะพี่น้องก็คือส่งให้พ่อให้แม่เบิดเนาะห้าพัน แต่คืออย่างช่วงนั้นสาวลาวมาก็ บ่ทันได้มีโทรศัพท์โทรศัพท์เนาะพี่น้องเนาะก็อัน ใช้โทรศัพท์ของอันเฮือนเจ้เพิ่นหั้นแหละว่าซั่นซะสิโทรสิโทรเมื่อบ้านก็ขอเพิ่นบอกเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะว่าซั่นซะเพิ่นก็ให้โทรเนาะจ้ะเนาะ อ่า ก็อันอยู่ได้หลายได้หลายเดือนนะพี่น้องเอ้ยก็เป็นปีพุ่นใดนะหั่นน่ะเป็นปีก็ใช้หนี้ใช้สิน บ่แม่นบ่แม่นสิมีแต่หนี้อันที่เฮายืมมาเด้พี่น้องเอ้ยคืออย่างพ่อแม่เพิ่นอยู่บ้านบางที คืออย่างคือว่าเฮาบ่มีเงินเฮาหมุนเงินบ่ทันนี่เนาะบางทีก็ไปยืมเงินเขาเขียวเพิ่นยืมเงินเขาเขียวเพิ่นในที่นี้ก็คือแบบเงินออกดอกหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะคันแนวว่าเมืองไทยคุมื้อนี้ก็ได้ เงินออกดอกแล้วก็ กับเมื่อก็ทยอยใส่ข้าวนำเนาะพี่น้องเนาะ ทยอยใส่ข้าวนำแล้วก็กินนำแล้วก็อันแบบ ซื้อเครื่องซื้อของนำจักอยู่ได้จัก แบบว่าเป็นปีพี่น้องซั่นจ้ะแบบว่าเฮาจังแบบว่าเบิดหนี้เบิดสินน่ะเนาะพี่น้องเนาะว่าซั่นจ้ะเฮาจังได้ชาวลาวจังได้คอยแม่แบบว่าขอเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้ให้พ่อให้แม่เนาะพี่น้องเนาะ พอหลายปีผ่านไปเฮาก็ใหญ่ขึ้นเนาะพี่น้องเนาะคืออย่างเฮาเฮ็ดเรือนคืออย่างอยู่เป็นปีสองปีเฮาก็คอยเก็บ เก็บเล็กผสมน้อยหั้นแหล้วซั่นจ้ะให้พ่อให้แม่แล้วก็แบบฝากให้เพิ่นเมื่อบ้านเนาะจ้ะเนาะเพิ่นก็อ่าคืออย่างเดือนนี้เพิ่นสิเฮ็ดเรือนเนาะเดือนนี้เฮาก็สิซื้อเสาเดือนหน้าเฮาก็สิซื้ออัน ซีมังบ่หรือว่าปูนไว้เนาะพี่น้องเนาะแบบว่า เล็กๆน้อยๆไว้เพราะว่าเราบ่มีเงินทุนเงินก้อนเนาะที่เราสิไปโปะบาทเดียวเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ว่า สำเร็จพี่น้องเอ้ยเฮ็ดเรือนให้พ่อให้แม่ได้เนาะจ้ะเนาะ ผ่านไปอันก็ว่าหลายปีเติบอยู่เด้พี่น้องเอ้ยประมาณพุ่นแหละ แม่นอัน เจ็ดแปดปีพุ่นบ่เนาะจังว่าเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานให้แม่ได้เนาะเนาะจ้ะ หลังจากนั้นน้องสาวก็มาเนาะจ้ะก็มาซอยเฮ็ด ซอยเฮ็ดนำจ้ะว่าซั่นจ้ะเฮาก็ได้ แต่ว่าอันก็แบบ ที่ว่าได้จากใจสาวลาวเนาะพี่น้องเนาะก็อันขอบคุณประเทศไทยขอบคุณอันภาษา ขอบคุณประเทศไทยแล้วก็ขอบคุณอันนายจ้างไทยทุกคนเด้อจ้ะเด้อที่แบบว่ารับแรงงานต่างถิ่นต่าง ต่างชาติคืออันลาวเฮาเนาะพี่น้องเนาะว่าซั่นจ้ะ คันแนวว่าบ่มีอันประเทศไทยนี่สาวลาวก็บ่ฮู้ว่าสิหันหน้าไปประเทศใดเด้อเนาะพี่น้องเนาะว่าซั่นจ้ะ คืออย่างมาประเทศไทยเฮาก็ เว้ากันง่ายนะไทยเขาเนาะแบบว่าเฮาก็สื่อสารกันรู้เรื่องเนาะพี่น้องเนาะ สาวลาวขอมุกขอบใจแฮงอีหลีเด้อว่าซั่นจ้ะประเทศไทยที่ว่าเฮ็ดให้สาวลาวนี่ลืมตาอ้าปากแบบว่าเฮามีทุกมื้อนี้ได้ก็คืออันเฮามาเฮ็ดงานอยู่ไทยเนาะพี่น้องเนาะ แบบว่าเฮาก็แบบฮักประเทศไทยก็คือกับฮักบ้านเกิดเมืองนอนของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาทุกมื้อนี้ก็สาวลาวก็ อันเฮ็ดเฮ็ดเรือนเป็นของตัวเองเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่ว่าเฮ็ดเรือนให้พ่อให้แม่เพิ่นแล้วเสร็จแล้วเนาะเฮาก็ได้มาเฮ็ดเรือนเป็นของตัวเองเนาะจ้ะเนาะ แบบก็ดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะ ได้เรือนเป็นของตัวเองมีเป็นของตัวเอง สันสามาอยู่เมืองไทยอันหลายปีเนาะพี่น้องเนาะ มีเงินซื้อรถซื้อรางเนาะพี่น้องเนาะบ่เคยมีก็มีคืออย่างบ่เคยมี รถจักรขี่เฮาก็มีนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะว่าซั่นซะแบบมีนำบ้านนำเมืองเพิ่นว่าซั่นซะ อันอยากได้อันอยากได้หยังเฮาหาเงินได้เฮาก็ซื้อเอาเนาะพี่น้องว่าซั่นซะแบบคืออย่าง เงินเดือนออกก็ได้ส่งให้พ่อให้แม่นี่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อยู่สุขสำบายอันบ่ลำบากคือแต่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า มาฮอดนี้สาวลาวก็อัน อ่า จักสิว่าแนวใดดี <laughs> แบบมันตื้นตันใจเว้าบ่ออกเนาะพี่น้องเนาะอ่า คันได้ว่าไผมักคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้สาวลาวสาวสะหวันเด้อพี่น้องเด้อ เพื่อมีกำลังใจคลิปต่อๆไปเลยจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณค่ะ